สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องแจ๊ดมารำแก้บนให้กับพี่วาสนาทองทับทิมนะคะ พี่เขาบนไว้เกี่ยวกับเรื่องงาน ตอนนี้พี่วาสนาได้รับงานสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาที่ขอบนไว้กับศาลหลักบ้านแล้วนะคะ ขอให้พี่วาสนาทองทับทิม และครอบครัวมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้ชาวบ้านกกอกอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้การรำแก้บนให้พี่วาสนาทองทับทิมในวันนี้ ส่งผลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญ สาธุ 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 มีความสุขตลอดไปค่ะ
หลานได้มาแก้บน ให้แม่วาสนาทองทับทิม
ค่ะ
ที่ได้บนไว้ได้สำเร็จแล้วลูกหลานก็ได้มา แก้บนด้วยการรำนะขอให้แม่วาสนาทองทับทิม
แก้บน
มีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ขอให้พระ
ท่านคุ้มครอง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านกกอกจงปกป้องรักษาแม่วาสนาทองทับทิม และครอบครัว สาธุขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปเด้อให้พาคุ้มครองครอบครัวแม่
สาธุค่ะ
แม่วาสนาทองทับทิมตลอดไปนะคะ
วาสนา
สาธุเพิ่นก็ได้มาแก้บนแล้ว ให้น้องแจ๊ดแล้วก็ป้าทอนแล้วก็น้องวิล้ำให้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเฮ็ดตามสัญญาที่แม่เพิ่นบนไว้ค่ะสาธุ
ปักเลย
นี่ก็เป็นชาวบ้านกกอก ลูกหลานพวกเรานี่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ละอองดาว
ข้างหลังก็มี
แม่สี่ห้า โคมเกิบป้าน่ะ
กับแม่วาสนาทองทับทิม
แม่วาสนาทองทับทิม เพิ่นอยู่กรุงเทพหรืออยู่เมืองนอกอยู่เมืองนอกนะคะแม่ ดูมาท่าลำพวกหนูนะแม่อ้อยแม่สวายแม่นงคลาน แม่อานัทค่ะภาษาอังกฤษนวลไม่ออกอย่าว่าหนูเด้อ
นี่มันเราอยู่นี่ เอ้ยถอนอยู่ฮะ มันยับลงมาเฟออีกนะยับขึ้นมาเชิงเดี่ยวไหมเออมันเราเห็น
มันตะแคง
พ่อแม่เอ็ดแม่
เอาไม่เห็นเราเลย เอาอีก รอบเดียวอ่ะ
แล้วลำ
รอบเดียว <coughs> เดี๋ยวอีกรอบสองเหรอ ทำแล้ว